กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel นั่นเอง แล้วสำหรับในคลิปวันนี้นะคะแอดมินก็จะมาแนะนำ10อันดับเกม PC ที่ลงให้เล่นบนมือถือ ภาพสวยและสนุกควรมีไว้ 2022 แล้วก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนั้นนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะ และจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจและก็น่าเล่นกันบ้างนั้น ก็เชิญรับชมกันได้เลยนะคะ ในตัวเกมที่ 1 นั้นก็มีชื่อว่า PayDay Crime War เกมนี้นะคะจะเป็นเกมยิงรัวๆสุดตื่นเต้นแบบเล่นได้หลายคนนะ โดยคุณก็ต้องเลือกว่าจะเป็นฝ่ายตำรวจหรือว่าโจร และไม่ว่าคุณจะเลือกฝ่ายไหนนะคะ คุณก็ต้องทำภารกิจหนึ่งอย่างให้สำเร็จ นั่นก็คือฝ่ายโจรนั้นนะคะ ต้องพยายามบุกเข้าเซฟให้ได้ ส่วนฝ่ายตำรวจนั้นต้องพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อหยุดยั้งพวกมันนั่นเองค่ะ ในส่วนของการควบคุมภายในเกมนี้นะคะ ก็ได้รับการปรับแต่งให้เข้ากับหน้าจอสัมผัสสุดๆ ส่วนการเคลื่อนที่ตัวละครนะคะ ก็ทำได้โดยการใช้ปุ่มควบคุมเสมือนที่อยู่ทางซ้ายของหน้าจอ แล้วก็ยิงออกไปโดยปุ่มทางด้านขวานั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถใช้รายการปุ่มทางด้านขวาเพื่อกระโดดบรรจุกระสุนและก็ปาระเบิดมือได้ แน่นอนนะคะว่า PayDay เวอร์ชันนี้ก็จะเหมือนกับเกม PC และก็เครื่องเล่นเกม เพราะว่ามีตัวละครมากมายทั้งตำรวจและโจรให้เลือกเล่นในเกมนี้ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพราะยิ่งคุณเล่นไปมากเท่าไหร่ก็จะได้พบกับเรื่องราวใหม่ๆให้ปลดล็อกมากเท่านั้นทั้งหน้ากากเป็น10ชุด อาวุธ เครื่องประดับตู้เซฟใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งเนื้อเรื่องพิเศษใหม่ก็มีเช่นกันค่ะ และหากใครที่สนใจตัวเกมนี้ก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ มาต่อกันด้วยตัวเกมที่ 2 กันเลยนะคะสำหรับตัวเกมนี้ก็มีชื่อว่า 99 Vidas โดยตัวเกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมแนว Beat 'em Up Fighting Game จะคล้ายกับเกมแนว Final Fight Streets of Rage และก็อีกมากมาย มาพร้อมกับกราฟิกย้อนยุคนะคะ ช่วง 80 ถึง 90 แบบ 16 บิตนั่นเองค่ะ ณ ตอนนี้ภายในเกมนี้นะคะ ก็จะมี 6 ด่านให้เล่นด้วยกัน จะพาคุณเดินทางไปยังส่วนต่างๆของโลกเพื่อเผชิญหน้ากับฝูงศัตรูที่ดุร้าย และก็บอสที่ไม่หยุดยั้งนะ ซึ่งคุณนะคะไม่จำเป็นต้องทำคนเดียว คุณสามารถเผชิญหน้าความท้าทายนี้ได้ถึง 3 ผู้เล่นคนอื่น ในการเล่นแบบร่วมมือกัน ทั้งในพื้นที่และออนไลน์ มาในส่วนของตัวฟีเจอร์หลักๆเกมนี้นะคะ ก็จะมีถึง 11 ตัวละครที่สามารถเล่นได้นะ มีในส่วนของโหมด Co-op สามารถเล่นได้สูงสุดถึง 2 คน มีโหมดเนื้อเรื่องนะคะ 6 ระดับกัน มีโหมดการอยู่รอด 2 ระดับโบนัส 6 บอสที่ท้าทายนะคะ และก็ทักษะการอัปเกรดหลายอย่าง และที่สำคัญนะคะ อาวุธก็มีให้เลือกใช้มากมาย และเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเกมแนวนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ เกมที่ 3 Walk Online Mobile เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมมือถือ MMORPG ที่นำเอารูปแบบและกลิ่นอายของเกมออนไลน์ในตำนานอย่างแลนออนไลน์นะคะ มาไว้อย่างครบครันกันเลย ซึ่งก็ได้มีการปรับเปลี่ยนหน้าจอ UI นะคะ เพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมการเล่นบนโทรศัพท์มือถือนั่นเอง ในเกมนี้นะคะ ผู้เล่นก็จะได้สนุกไปกับการต่อสู้แบบ PVP การจับปาร์ตี้และอื่นๆมากมายบนฉากหลังของโรงเรียนนะคะ และเมืองที่คุณจะได้รับบทเป็นนักเรียนจาก 3 โรงเรียน เพื่อปกป้องพื้นที่จากเหล่าปีศาจร้ายนั่นเองค่ะ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เคยเล่นเกมตัวนี้บน PC มาก่อนนะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเวอร์ชันมือถือเล่นกันได้เลยค่ะ มาถึงตัวเกมที่ 4 นะคะ ตัวเกมนี้มีชื่อว่า Life is Strange เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เพื่อนๆคุ้นหน้าคุ้นตากันบน PC อยู่แล้วนะคะ โดยเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวผจญภัย ซึ่งคุณจะได้สวมบทบาทเป็นสาวน้อยแม็กซีน ผู้มีพรสวรรค์ นักเรียนมัธยม ผู้ค้นพบว่าตัวเองมีพลังพิเศษ ที่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งต่างๆ ได้ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้นะคะ ก็คือคุณสามารถย้อนเวลากลับไปเพื่อย้อนเหตุการณ์และแก้ไขการตัดสินใจที่ผิดพลาดในอดีต และทำสิ่งที่ผิดให้ถูกเพื่อสร้างทางเลือกที่ดีกว่าเดิม คุณสามารถย้อนเวลากลับไปยังจุดใดก็ได้ และสำรวจเส้นทางทางเลือก และเค้าโครงเรื่องราวในเกมนี้ นอกจากความจริงที่ว่าพลังพิเศษในการเดินทางข้ามเวลาของแม็กซีนเป็นหนึ่งในหัวใจหลักของเกมนี้นะคะ แต่ศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนรักของเธอในสมัยเด็กนะ ที่มีชื่อว่าโคลอี้ และก็ต้องขอบคุณโคลอี้นะคะ ที่คุณจะได้ค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ในความลึกลับ แห่งบ้านเกิดของโคลอี้และแม็กซีน แต่สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือคุณจะได้ค้นพบรายละเอียดทุกซอกทุกมุม เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ยาวนานของพวกเขานั่นเองค่ะ และหากเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเกมแนวนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ เกมที่ 5 Brothers A Tale of Two Sons เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมแนว Adventure ภาพ3มิติสวยงามสมจริง ด้วยเนื้อเรื่องนะคะที่ดราม่าตับพัง ฉากเลือดสาดและก็มีความรุนแรง ซึ่งเนื้อเรื่องนะคะก็จะดำเนินผ่านสองพี่น้องคู่หนึ่งที่ชื่อว่านายอาและก็นายอีออกผจญภัยในโลกอันแสนอันตรายเพื่อดำเนินไปเอาน้ำแห่งชีวิตนำมารักษาพ่อที่ป่วยหนักนะคะ โดยเรานั้นนะคะจะต้องควบคุมพี่น้องทั้งสอง แก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปให้ได้ อีกทั้งก็ยังต้องไปไฟกับบอสอีกด้วยนะคะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมเสียตังค์หากใครที่สนใจนั้นก็สามารถซื้อไปเล่นกันได้เลยนะ เกมที่ 6 Dynasty Legends 2 เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมแนว Action RPG ที่เราจะได้บังคับเหล่าขุนพลจากวรรณกรรมสามก๊ก ซึ่งตัวเกมนะคะก็มาพร้อมกับกราฟิกที่งานดีและก็อลังการมากแถม gameplay นะคะก็สนุกและมันอีกด้วย ในตอนเริ่มเกมของเกมนี้นะคะ เราก็ต้องจัดทีมเหล่าขุนพลสุดแกร่งในวรรณกรรมสามก๊กให้เรียบร้อย หลังจากนั้นจึงลงไปตะลุยในสมรภูมิจากหน้าประวัติศาสตร์เพื่อกำจัดแม่ทัพและเหล่าทหารนับร้อยลงให้ได้ พร้อมกันนั้นนะคะ เราก็ต้องอัปเกรดพวกเขาให้แกร่งเพื่อเตรียมรับมือกับเหล่าศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้นอีกด้วยค่ะ โดยสมรภูมิต่างๆ จะถูกแบ่งออกเป็นด่าน โดยนำเอาเหตุการณ์สำคัญในหน้าวรรณกรรมมาใช้ ซึ่งเริ่มต้นนะคะ เราจะได้เล่นเป็นเล่าปี่ที่ต้องไปตะลุยศึกผ้าเหลืองเลย ซึ่งตัวเกมก็จะเสริมความแฟนตาซีเข้ามา โดยการทำให้บอสใหญ่ของฉากต่างๆ มีร่างแปลงเป็นปีศาจเข้ามาเสริม ถือเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ตัวเกมมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจตัวเกมนี้ก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ เกมที่ 7 Bus Simulator City Ride โดยเกมนี้ก็เป็นเกมมือถือขับรถบัส ซึ่งจะมาพร้อมกับ map Open World นะคะ ขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะล่องเรือไปตามถนนโล่งยามพระอาทิตย์ตกดิน หรือจะนำทางไปตามถนนที่พลุกพล่านของ Havenburg โดยเกมนี้ก็จะมอบประสบการณ์ที่ดื่มด่ำอย่างแท้จริงสำหรับทุกคนที่ต้องการเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังนำเสนอแบรนด์เนมชื่อดังที่ผู้เล่นสามารถสะสมได้ และบริเวณใกล้เคียงนะคะ ผู้เล่นก็ไม่เพียงแต่จะได้ปลดปล่อยความรู้ความเข้าใจในธุรกิจของตนเอง ด้วยการจัดการเส้นทางและรถบัสเท่านั้น แต่คุณนะคะก็ยังได้เพลิดเพลินไปกับภูมิประเทศที่สวยงาม และประสบการณ์ในเมืองที่จอแจทั่วยุโรปตอนเหนืออีกด้วยค่ะ แน่นอนนะคะว่าคุณก็ต้องรับมือกับเรื่องที่ไม่คาดฝันเช่นกัน เช่น ผู้โดยสารหลับกลางทาง รถขวางกลางถนน และแม้แต่แมลงกระเซ็นที่กระจกหน้ารถ เพียงเป็นคนไหนที่สนใจตัวเกมนี้ เกมนี้ก็เป็นเกมเสียตังค์นะคะ ไปซื้อเล่นกันได้เลยค่ะ เกมที่ 8 Northgard Mobile เกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือ Survival Strategy นะคะ จากต้นฉบับเวอร์ชัน PC ของแท้ที่ถอดแบบออกมาได้อย่างหมดจด ในตัวเกมนะคะ ก็จะให้คุณได้เลือกเผ่าที่มีทักษะเฉพาะที่แตกต่างกัน ตั้งหลักปักฐานในตอนแรก และสร้าง unit ที่มีหน้าที่ที่แตกต่างกัน เพื่อเตรียมตัวเอาชีวิตรอดจากฤดูหนาวสุดโหดที่กำลังจะมาถึง ในตอนท้ายนะคะ ผู้เล่นจะต้องกวาดล้างเผ่าไวกิ้งอื่นที่อยู่ในแผนที่ให้สิ้นซากเพื่อชัยชนะและเป็นไวกิ้งที่แข็งแกร่งที่สุด มาในส่วนของตัวฟีเจอร์หลักๆเกมนี้นะคะ ก็จะมีระบบการเอาชีวิตรอดด้วยปัจจัยอาหารและความสุข สามารถร่วมมือเล่นกับเพื่อนของคุณ หรือว่าจะเข้าห้ามผ่านการเองแบบเรียลไทม์ระบบต่อสู้นะคะที่ไม่วุ่นวายใช้ unit ที่ไม่มากจนเกินไปทำให้ผู้เล่นสามารถควบคุมได้ง่ายและทั่วถึง และก็จะมี gameplay ที่น่าสนใจนะคะ ด้วยความหลากหลายในแผนที่ที่คุณยังไม่ได้สำรวจนะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมเสียตังค์อีกเช่นกันนะ หากใครที่สนใจนั้นก็ซื้อไปเล่นกันได้เลยค่ะ เกมที่ 9 Settlement Survival เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมแนวบริหารจัดการและสร้างเมืองที่จะเปิดโอกาสให้เราได้ผจญภัยในแผนที่ขนาดใหญ่ ที่เรียกได้ว่าก็จะเป็นแผนที่ที่ใหญ่สุดลูกหูลูกตา ในแผนที่นั้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยภูมิประเทศที่แตกต่างกันออกไป ผู้เล่นสามารถเลือกจุดที่อยากลงหลักปักฐาน สร้างบ้านแปลนเมืองของคุณได้ทุกที่ แน่นอนนะคะว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นก็จะมีผลต่อการเล่นของคุณในด้านต่างๆ ฉะนั้นหากใครที่จะเลือกลงหลักปักฐานตรงไหนนะคะ ก็ดูด้วยนะคะว่าสไตล์การเล่นของเราไปในทิศทางไหน โดยหน้าที่ของเรานั้นนะคะ ก็คือการบริหารทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่การหาพื้นที่สร้างเมืองทำให้ผู้อาศัยมีความสุข และการพัฒนาอาณาจักรของเราให้ยิ่งใหญ่ในทุกๆด้าน เมื่อเริ่มเกมมานะคะ สิ่งแรกที่ผู้เล่นต้องทำก็คือการจัดพื้นที่หาปัจจัย4ให้กับชาวเมือง โดยเฉพาะอาหารกับที่อยู่อาศัย ถือเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากในการเล่นเกมนี้นะ หลังจากนั้นเมื่อเล่นไปสักระยะคุณก็จะพบว่าประชากรเริ่มมากขึ้น ความยากในการควบคุมเองก็จะมีมากขึ้นเช่นกัน ฉะนั้นแล้วเราจึงต้องมีการออกกฎหมายเพื่อควบคุมและจัดการให้เกิดความมีระเบียบวินัย ในการบริหารจัดการบ้านเมืองนั่นเองค่ะ และหากใครที่สนใจตัวเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ในแอปแท็บกันเลยนะคะ แล้วเราก็มาอยู่กับตัวเกมสุดท้ายนะคะสำหรับตัวเกมนี้ก็มีชื่อว่า Rome Total War โดยเกมนี้ก็จะเป็นเกมยอดฮิตในเครื่อง PC มาก่อน ซึ่งก็จะมาทำในเวอร์ชันของมือถือนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ยังคงรักษากลไกการเล่นเกมทั่วไปของ PC เวอร์ชันดั้งเดิมเอาไว้ ผู้เล่นนะคะต้องต่อสู้กับอาณาจักรคู่แข่งเพื่อครองโลกโบราณ การต่อสู้นะคะก็ยังดำเนินอยู่ในแบบเรียลไทม์แคมเปญแบบ Turn-Based นั้นนะคะ ก็จะมีความสมจริงมาก เนื่องจากมาแสดงให้เห็นถึง 19 กลุ่มที่มีเอกลักษณ์ ผู้เล่นสามารถเลือกฝ่ายโรมัน อังกฤษ กอล เยอรมัน มาซิโดเนีย และก็อื่นๆมากมายเลยนะคะ และนอกจากนี้ผู้เล่นยังต้องสร้างความสมดุลทางเศรษฐกิจอารยธรรม และก็ศาสนาของจักรวรรดิ และก็ต้องรักษาอาณาจักรของเราเองนะคะ ในขณะที่ยึดอำนาจการปกครอง และก็รักษานายพลให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ และหากใครที่สนใจตัวเกมนี้ก็สามารถซื้อไปเล่นกันได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับ 10 อันดับเกม PC ที่ลงให้เล่นบนมือถือ ภาพสวยและสนุกควรมีไว้ 2022 และใครที่สนใจเกมทั้งหมดนี้แอดมินก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้ว สามารถไปซื้อแล้วก็ดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะ ก่อนจะลากันไปคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วย และสำหรับในคลิปวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ